โอเคครับ ทีนี้เรามาดูตัวการบ้านนะครับ <coughs> ที่อาจารย์น็อตสั่งไปนะครับ ก็จะมีตัว rearrangement ใช่ไหมครับ rearrangement สารตั้งต้น อันนี้ข้อแรกนะครับ คำถามก็คือตัว aryl group นะครับ aryl group เนี่ยมันมาอยู่ ย้ายมาอยู่อีกตำแหน่งหนึ่งได้ยังไงนะฮะ ก็กลายเป็น OH แล้วก็ตัว aryl group ตัวนี้ย้ายมานะครับ ก็คือตัวนี้ part นี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้ อ่ะ มาดูกลไกการเกิดปฏิกิริยานะฮะ กลไกการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นดังนี้นะครับ เริ่มจากสารตั้งต้นนะเป็นอีเทอร์ใช่ไหมครับ เป็นอีเทอร์นี้ก่อนนะครับ อ่ะ มันก็จะเกิด rearrangement อันดับแรกเนี่ยก็เกิด claisen ก่อนนะครับ เกิด claisen rearrangement นะครับ เกิด claisen rearrangement ตัวไหน rearrange ไปไหนนะฮะ ก็ตัวนี้ใช่ไหมตัว rearrangement นะครับ เกิด claisen rearrangement ก็จะได้ตัวนี้ก่อน O มี lone pair ใช่ไหมฮะ แล้วก็ตัวที่ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ที่มันวิ่งมาเนี่ยคือมาอย่างนี้ มันมาเกาะนะครับ เข้าที่ตำแหน่ง quaternary carbon นะครับ เพราะฉะนั้นพันธะก็จะมาเกาะอยู่ในลักษณะนี้ หลังจากนั้นก็เกิด rearrangement ต่อนะครับ เกิด rearrangement ต่อนะฮะมาด้านขวานะครับ ก็จาก claisen ก็จะเกิด rearrangement นะครับ เป็น <coughs> เข้ามาณตำแหน่งนี้ใช่ไหมเกิด rearrangement นะครับ พันธะคู่หายไปหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็ shift เข้ามาตรงนี้ แล้วก็ตัวพันธะนี้ก็แตก shift เข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะได้ตัวนี้พันธะคู่พันธะคู่นะครับ aryl ก็จะมาเกาะด้านนี้เรียบร้อยนะครับ ตัว claisen นะครับ ส่วน step ที่2เนี่ยเป็น Cope rearrangement นะครับ ทีนี้ข้างบนใช่ไหมครับ ข้างบนเป็นแอลกอฮอล์มันก็เกิดเขาเรียก aromatization ใช่ไหมเกิด aromatization นะฮะหรือเกิดเขาเรียก tautomerization ก็ได้นะฮะ ก็เปลี่ยนจาก keto form เป็น enol form นะครับเกิด tautomerization ON นะครับ tautomerization ก็อย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บนี่ shift ขึ้นนะครับโอเคนะครับ ก็จะได้ Product ตัวสุดท้าย เป็น enol form ใช่ไหมครับ จากคีโตก็กลายเป็น enol form อันนี้ก็คือตัวข้อแรกนะครับ ข้อแรก ก็หวังว่าจะทำกันได้นะครับ หวังว่าจะทำกันได้มาดูข้อ 2 มาดูข้อ 2 บ้างนะครับ ข้อ 2 เนี่ยก็ <coughs> เขาเริ่มจากสารตั้งต้นคือตัวนี้ใช่ไหมนี่นะครับ ตัวนี้ อ่ะ โจทย์ถามว่านะครับให้ predict product ของปฏิกิริยานี้ ปฏิกิริยานี้เป็น Claisen rearrangement ใช่ไหมครับ เป็น Claisen rearrangement ก็ <coughs> Claisen ก็จะเกิดยังไงนะฮะ อย่างนี้ใช่ไหม เกิดวิ่งชนตรงนี้นะครับ Claisen rearrangement นะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้ชี้มาอย่างนี้เกิด Claisen rearrangement นะครับ Product ก็จะได้ตัวนี้นะฮะโอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Claisen rearrangement นะครับ rearrangement โอเค เสร็จไปอีกหนึ่งข้อนะครับมาอีกข้อหนึ่งนะครับ มาอีกข้อหนึ่งนะครับเขาก็ <coughs> ให้โจทย์มานะครับว่าให้ทำนาย Cope rearrangement ของสารตั้งต้นตัวนี้ฉันขอเขียนสูตรก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้นิสิตก็ส่งการบ้านครบหมดแล้ว ให้ predict นะฮะ product นะครับตัวนี้เป็น Cope นะครับ Cope rearrangement นะครับอ่ะให้ predict ออกมานะครับ ยังไงดี ก็อย่างนี้ใช่ไหมฮะ Cope rearrangement โอเคนะฮะก็จะได้พันธะคู่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมพันธะนั้นแตกไปแล้วนะครับ นี่ได้ product ตรงนี้ออกมาอ่ะเป็น Cope rearrangement นะครับอ่ะมาดูอีกข้อหนึ่งครับการบ้านที่ส่งไปเป็นข้อสุดท้ายใช่ไหมClaisen rearrangement ของสารประกอบตัวนี้ให้ predict product นะให้ predict product นะครับของอีเทอร์ตัวนี้นะครับ ก็ ให้ดู Claisen rearrangement ของ สารประกอบตัวนี้นะครับ ก็ น่าจะ มาอย่างนี้ก่อนใช่ไหมเดี๋ยวนะตัว พันธะคู่ พันธะคู่ พันธะคู่ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนะ ปึ๊บปึ๊บ ก็ทำเหมือนข้อแรก ใช่ไหมทำเหมือนข้อแรกนะครับ นี่ อย่างนี้ก่อนนะครับ อย่างนี้ก่อนก็ จะได้ ตรงนี้พันธะคู่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็น double O ใช่ไหม double O นะครับ ตรงนี้แตกมา นี่ได้ตัวนี้ก่อนนะครับ ใช่ไหม โอเค ถูกต้องนะครับ ถูกต้องปึ๊บ โอเคตัวนี้ถูกต้องแล้วตัวนี้ก็คือ keto form นะครับหลังจากนั้นก็ เกิด tautomerization นะครับเกิด tautomerization tautomerization จากคีโตก็จะกลายเป็น enol นะครับจากคีโตก็จะกลายเป็น enol form นะครับ ไฮโดรเจนตรงนี้นะครับ กลายเป็น enol form O H มันจะเปลี่ยน จากคีโตเป็นอีนอลแล้วก็จากอีนอลเป็นคีโต นะครับ เนี่ยจะเปลี่ยน กลับไปกลับมาอย่างเงี้ยนะครับ ได้ นะฮะ หรือเราจะเขียนอีกแบบก็ได้นะครับเราจะเขียน สารตัวเนี้ยตั้งต้นเนี่ยนะครับเขียนลงมาเป็นอีกแบบหนึ่ง เราเขียน พันธะที่ไอสายโซ่ที่อยู่ด้านขวามือเนี่ยนะฮะ เราก็จัดให้มันอยู่ในรูปของ six membered ring นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ อ่ะก็เกิด rearrangement แบบง่ายๆ เนี่ย ก็จะได้อย่างนี้เลย นะครับ หลังจากนั้นก็เกิด keto enol นะครับ แล้วก็ตอบ A หรือ B นะครับ ก็ถูกหมดนะครับ